สวัสดีครับแฟนบอลทุกท่านยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องจิรศักดิ์ชัดทุกลีกอยู่กับผมตั้มจิรศักดิ์คืนวันศุกร์แห่งชาติแบบนี้ผมมี สาม คู่มาฝากเหมือนเดิมครับ เริ่มที่สเปนศึกหนีตายที่เมสตายาบาเลนเซียเปิดบ้านรับมายอร์กาข้ามไปเยอรมันศึกสายเลือดบรูเซียดอร์ทมุนด์เจอกับกลาดบัคปิดท้ายที่ถ้วยซูเปอร์โคปาโบโลญญาพบกับอินเตอร์มิลาน ในส่วนของทัศนะคู่อื่นๆ นอกเหนือจาก สาม คู่นี้ ผมจะสรุปข้อมูลก่อนเตะ แล้วส่งให้ที่บ้านเขียวนะครับ เจอกันที่ แอท ที เจ ตองเจ็ด เข้ามาทักทายรับข้อมูลเพิ่มเติมกันได้เลยครับ มาเริ่มกันที่คู่แรกเวลาตีสามบ้านเรา บาเลนเซียเปิดรังเหย้ารับการมาเยือนของมายอร์กา คู่นี้มีความหมายสุดๆ เพราะเป็นศึกหนีตายครับ ดูตารางคะแนนกันก่อนครับ บาเลนเซียการน่าเป็นห่วงอยู่โซนท้ายตาราง สิบหก นัดมีแค่ สิบห้า แต้ม แต่จุดที่น่าสนใจคือแต้มส่วนใหญ่มาจากในบ้านครับ สิบสอง จาก สิบห้า แต้มพวกเขาทำได้ในเมสตายา แปลว่าเล่นต่อหน้าแฟนบอลตัวเองของขึ้นตลอด ส่วนทีมเยือนมายอร์กาสถานการณ์ดีกว่านิดหน่อย มี สิบเจ็ด แต้ม แต่สถิตินอกบ้านแย่มากครับ แปด นัดเยือน ชนะแค่ หนึ่ง แพ้ไปถึง หก นี่คือโจทย์สำคัญครับ ทีมเก่งในบ้าน เจอทีมห่วยนอกบ้าน สถิติการเจอกันของคู่นี้ย้อนหลัง สิบ นัดล่าสุด เจ้าบ้านบาเลนเซีย ชนะ สาม ครั้ง เสมอ สาม แพ้ สี่ ตลาดเปิดมาให้บาเลนเซียมีกำแพง ศูนย์จุดห้า ราคาน้ำฝั่งเจ้าบ้านไหลลงเล็กน้อยครับ จากเดิมจ่ายเกือบเต็ม ตอนนี้เริ่มจ่ายน้อยลง แสดงว่าตลาดเริ่มเชื่อใจเจ้าบ้านมากขึ้น ส่วนกำแพงสูงต่ำเปิดมาที่ สองจุดสองห้า และจ่ายฝั่งต่ำน้อยมาก ตลาดบอกชัดเจนครับว่าเกมนี้ยิงกันน้อยแน่นอน สภาพทีมเจ้าบ้าน ไอ้ค้างคาวต้องเช็คฟิตแนวรับหลายคนทั้งโคเมิร์ตและเดียกาบี รวมถึงโกมือหนึ่งอย่างดิมิทรีเอฟสกี้ที่มีอาการเจ็บ ถ้าลงไม่ได้ระบบหลังสามของโค้ชอาจรวนได้ครับ เพราะตัวสำรองความเข้าใจเกมอาจไม่เท่าตัวจริง ฝั่งมายอร์กาจะขาดดานี่โรดริเกส แต่ตัวหลักอื่นๆ อย่างกองหน้าตัวเป้าพร้อมลงสนาม แผนการเล่นวันนี้บาเลนเซียน่าจะมาในระบบ สาม ห้า สอง เน้นแพ็กกลางแน่น และใช้วิงแบ็กเติมเกม แต่ต้องระวังครับ เพราะวิงแบ็กมายอร์กาอย่างมาเฟโอก็เติมดุ ถ้าเจ้าบ้านโดนกดดันหนักๆ จนวิงแบ็กถอยต่ำ เกมรุกจะตื้อทันทีครับ จุดที่ต้องจับตาคือกองกลางของบาเลนเซีย ต้องดวลกับดาร์เดอร์จอมทัพมายอร์กาในแดนกลาง ใครคุมจังหวะได้ทีมนั้นชนะครับ แต่ผมมองว่าบาเลนเซียในบ้านเขี้ยวกว่า และมายอร์กามักจะใจฝ่อเวลาออกนอกกรอบ และตามคิดว่าบอลหนีตายใส่กันยับแน่นอน แต่ด้วยความเป็นเจ้าบ้านและสถิติเกมเหย้าที่ไว้ใจได้ ผมขอเลือกเชียร์บาเลนเซียครับ น่าจะเบียดชนะได้แบบหืดจับ คู่ต่อมาข้ามไปดูบุนเดสลีกาเยอรมันครับศึกศักดิ์ศรีดอร์ทมุนด์เปิดบ้านรับมือกลัดบัค คู่นี้ตลาดเปิดมาแรงครับ ดอร์ทมุนด์มีกำแพงถึง หนึ่งจุดสองห้า แถมราคาน้ำฝั่งต่อขยับลงอีกต่างหาก ตลาดมั่นใจมากว่าเจ้าบ้านจะยิงขาด ดูฟอร์มในบ้านของดอร์ทมุนด์สิครับ หก นัดในบ้านยังไม่แพ้ใคร ชนะ สี่ เสมอ สอง เกมรับเหนียวแน่น เก็บคลีนชีทได้เยอะที่สุดในลีก ส่วนทีมเยือนกลัดบัคอยู่อันดับ สิบเอ็ด ฟอร์มช่วงหลังดีขึ้นก็จริง ชนะ สี่ จาก หก นัดหลัง ผลงานนอกบ้านก็ไม่ได้แย่ หก นัด ชนะ สาม เสมอ หนึ่ง แพ้ สอง แต่เกมรับยังเป็นปัญหาเสียประตูแทบทุกนัด สถิติการเจอกันของทั้งสองทีมก็เป็นทางดอร์ทมุนด์ที่ทำได้ดีกว่า สิบ นัดล่าสุดที่เจอกันเจ้าบ้านชนะ หก เสมอ หนึ่ง แพ้ สาม พานักลงทุนเข้าวินได้ที่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ข่าวทีมวันนี้ดอร์ทมุนด์มีตัวแบนสำคัญครับ โจเบลลิงแฮมโดนใบแดงนัดก่อนลงไม่ได้ และต้องเช็คฟิตตัวรุกอย่างยูเลียนแบรนด์ถ้าแบรนด์ลงไม่ได้เกมรุกอาจจะตื้อๆหน่อย ต้องพึ่งการขึ้นเกมริมเส้นของวิงแบ็กแทน ส่วนกลัดบัคตัวเจ็บเพียบครับ list ยาวเป็นหางว่าวทั้งโรบินฮักโอโนราถ้าตัวจี้พวกนี้ลงไม่ได้เกมสวนกลับลดความน่ากลัวไปเยอะ จะเหลือแค่หน้าเป้าอย่างไคลน์ดินส์ที่ต้องโดดเดี่ยว รูปเกมวันนี้ดอร์ทมุนด์จะดาหน้าบุกตามสไตล์ แผน สาม สี่ สอง หนึ่ง จะดันสูงเพื่อกดดันคู่แข่ง พวกเขาจะโจมตีพื้นที่ช่องระหว่างเซนเตอร์ ส่วนกลัดบัคจะมาตั้งรับลึกแล้วรอสวน แต่ด้วยความที่ตัวเจ็บเยอะประสิทธิภาพน่าจะลดลง จุดชี้ขาดอยู่ที่ประตูแรกครับ ถ้าดอร์ทมุนด์ยิงเร็วกลัดบัคต้องเปิดแลก แต่ถ้าครึ่งแรกยังเจาะไม่เข้า ความกดดันจะตกอยู่กับเจ้าบ้าน เพราะราคามันค้ำคออยู่ว่าต้องยิงเยอะ ผมมองว่าดอร์ทมุนด์เหนือกว่า ทั้งเสียงเชียร์ทั้งคุณภาพทีม แต่กำแพง หนึ่งจุดสองห้า มันแอบเสียวหูแหว่งครับ คือชนะแน่แต่อาจจะแค่ลูกเดียว เผลอๆอาจเสมอ เพราะทีมเยือนช่วงหลังก็ฟอร์มดีขึ้น ผมขอรองกลัดบัค ผมคิดว่ายิงไม่ทะลุกำแพง มาถึงคู่ปิดท้ายบอลถ้วยซูเปอร์โคปาเตะสนามกลางที่ซาอุดีอาระเบียครับโบโลญญาปะทะอินเตอร์มิลาน คู่นี้ตลาดขยับน่าสนใจมาก ตอนเปิดตลาดเปิดมาอินเตอร์มีกำแพง ศูนย์จุดห้า แต่ล่าสุดราคาน้ำฝั่งอินเตอร์โดนกดลงต่ำมาก แปลว่าคนแห่ไปบอลต่อกันเพียบ ตลาดมองว่าอินเตอร์มีโอกาสชนะใน เก้าสิบ นาทีสูง ฟอร์ม สิบ นัดหลังอินเตอร์ชนะ เจ็ด เกมรุกดุดันยิงเฉลี่ย สอง ลูกต่อนัด นำทัพโดยกัปตันลาวตาโรมาร์ติเนส แต่ข่าวร้ายคือชาฮาโนกลูจอมทัพคนสำคัญเจ็บน่อง รวมถึงอาแชบี้กองหลังตัวเก่าก็ไม่พร้อม อาจส่งผลต่อการคุมจังหวะและลูกตั้งเตะครับ ฝั่งโบโลญญาของกุนซือวินเซนโซ อิตาเลียโนฟอร์มสะดุดไปหน่อย แพ้มาบ้าง และข่าวร้ายสุดๆ คือ ผู้รักษาประตูมือหนึ่งสกอร์รุปสกี้เจ็บยาว ต้องใช้มือสองอย่างราวายาลงเฝ้าเสา นี่คือจุดอ่อนใหญ่เลยครับในเกมสำคัญแบบนี้ สถิติการเจอกันของทั้งสองทีมก็สูสีครับ อินเตอร์ดีกว่านิดหน่อย ชนะ สี่ เสมอ สาม โบโลญญาชนะ สาม แท็กติกคู่นี้คือ มวยถูกคู่ โบโลญญาจะใช้แผน สี่ สอง สาม หนึ่ง เน้น pressing สูง ไล่บี้ตั้งแต่แดนบน กะว่าจะไม่ให้อินเตอร์ตั้งเกมได้ จุดสำคัญคือเฟอร์กูสันที่จะคอยสอดขึ้นไปยิง ส่วนอินเตอร์ของกุนซือคริสเตียนคีวูจะมาในระบบเก่ง สาม ห้า สอง จุดเด่นคือการเปลี่ยนรับเป็นรุกที่รวดเร็ว ถ้าแก่ press ของโบโลญญาหลุดเมื่อไหร่ บอลจะถึงหน้าประตูทันที และด้วยความที่โกโบโลญญาเป็นมือสอง อินเตอร์น่าจะเน้นยิงไกล หรือบอมเข้าใส่เพื่อกดดัน ผมมองว่าบอลถ้วยนัดเดียวรู้ผลแบบนี้ ประสบการณ์และคุณภาพทีมสำคัญที่สุด อินเตอร์เคี่ยวลากดินกว่าเยอะในเวทีนี้ แถมโบโลญญาขาดโกมือหนึ่งเสียหายหนักครับ กำแพงครึ่งลูกวัดใจแบบนี้ ผมขอเลือกข้างอินเตอร์มิลานครับ น่าจะเบียดชนะได้ในเวลา สรุปการบ้านคืนนี้กันอีกรอบ ลาลิกาเลือกเจ้าบ้านบาเลนเซียเบียดหนีตาย บุนเดสลีกากลัดบัคยืนหลังกำแพงลุ้นเสมอ และบอลถ้วยอินเตอร์มิลานเก่าก็เชือดนิ่มๆ สำหรับทรรศนะคู่อื่นๆ ตัวเน้นและตัวประกอบชุด ผมจะเช็คข้อมูลให้ก่อนเตะ แล้วส่งให้ที่บ้านเขียวนะครับ เจอกันที่ แอท ที เจ ตองเจ็ด เข้ามาทักทายรับข้อมูลเพิ่มเติมได้เลยครับ ข้อมูลวันนี้ถ้าถูกใจฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดข้อมูลแน่นๆแบบนี้ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้ดูบอลให้สนุกแล้วเจอกันใหม่ครับ สวัสดีครับ